สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจต้นหอมวอนโรงเรียนอนุโลมเด็กใส่ชุดไปรเวทเห็นใจผู้ปกครองไดเรกขอชุดนักเรียนในฐานะที่เป็นคุณแม่เข้าใจหัวอกผู้ปกครองส่งลูกเข้าเรียนสำหรับดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหลังเห็นพ่อแม่ผู้ปกครองต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจดังขอความช่วยเหลือเรื่องชุดนักเรียนรองเท้านักเรียนโดยต้นหอมเผยว่าใจเคยคิดอยากจะโพสต์เรื่องนี้นานละแต่ก็กลัวว่าคนจะมองว่าสอนให้เด็กแข่งขันในเรื่องเสื้อผ้าหรือสอนให้เด็กไม่มีวินัยหรือเปล่าแต่เหรียญมีสองด้านวันนี้ขอมองในมุมผู้ปกครองที่กำลังลำบากในเพจก็มีคนมาขอชุดนักเรียนเยอะมากเรามองว่าตอนนี้คนไม่มีจะกินสำคัญกว่าชุดนักเรียนมันพอจะเป็นไปได้ไหมที่ทางโรงเรียนจะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในช่วงนี้อนุโลมให้เด็กๆใส่ชุดอะไรไปก่อนก็ได้เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองรองเท้านักเรียนบังคับก็รองเท้าแตะก็ได้ตัดเรื่องไม่สุภาพออกไปก่อนคนไม่มีบางคนแค่ซื้อรองเท้าแตะก็ลำบากแล้วส่วนรองเท้าผ้าใบวิชาพละจำเป็นมากเข้าใจค่ะโรงเรียนไหนขาดแคลนลองโพสต์ขอรับบริจาคในนี้ดูก็ได้นะคะตรงไหนพอช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปก่อนค่ะส่วนคนที่บริจาคให้เขาเช็คสภาพนิดนึงนะคะผู้ปกครองที่กำลังลำบากเรื่องชุดนักเรียนช่วงนี้ลองมาคอมเมนต์ด้านใต้ทีนะคะอยากให้บุตรหลานใส่ไปรเวทไหมหรือชุดนักเรียนจะสบายกระเป๋ากว่ากันแชร์ความคิดเห็นมาคุยกันนะคะก่อนที่จะแชร์ข้อความจากเพจดังดราม่าแอดดิทที่ออกมาโพสต์ข้อความกล่าวถึงปัญหาของพ่อแม่ที่ประสบกับช่วงเปิดเทอมในเรื่องของยูนิฟอร์มของนักเรียนเผยว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายคนฝากมาถามว่าตอนนี้กำลังจะเปิดเทอมแล้วช่วงนี้เรื่องค่าใช้จ่ายที่บ้านก็หนักหนาอยู่แล้วบางโรงเรียนเขามีนโยบายแปลกๆเช่นเด็กนักเรียนที่จะไปโรงเรียนต้องใช้กระเป๋าถุงเท้าบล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 าที่ขายเฉพาะที่โรงเรียนเท่านั้นเห็นว่าสั่งผลิตมาจะเอาแบบที่วางขายทั่วไปมาใช้ไม่ได้พ่อแม่ผู้ปกครองก็มองว่าช่วงนี้เดือดร้อนค่าใช้จ่ายจะให้ซื้อกระเป๋าถุงเท้าบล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 าใหม่หมดคงไม่ไหวขอเป็นขอใช้ของเก่าหรือของที่ไม่ใช่ของโรงเรียนเอามาขายก่อนจะได้ไหมผู้ปกครองโรงเรียนไหนเจอปัญหาแบบนี้มั่งครับงานนี้คุณแม่ต้นหอมออกเสียงแทนคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านแสดงความคิดเห็นว่าช่วงนี้ถ้าแต่ละโรงเรียนพอจะอนุโลมอะไรได้ก็ช่วยกันก่อนเช่นค่าธรรมเนียมค่าแรกเข้าหรือค่าผ่อนชำระอะไรในส่วนใดได้บ้างก็ดีนะคะสู้ๆกันนะพ่อพ่อแม่แม่ก่อนที่จะมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ